สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีครับ มีโอกาสมารีวิวให้ทางพี่ๆน้าๆดูกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่า เจ้าอุปกรณ์รอกตัวนี้ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ นะก็ถือว่าเป็นตัวเก่งของผมอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ มาปีนี้ครับ พอดีมีโอกาสแล้วแหละ ก็ ปีที่แล้วนะครับ เคยรีวิวแต่ภายนอกไว้นะครับ ปีนี้เลยอยากจะลองผ่ารอกดูนะครับ ว่าเจ้ารอก DEUKIO ตัว AC ตัวนี้นะครับ ภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวที่แล้วนะครับรีวิวแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ EP นี้นะคลิปนี้นะครับ เราจะลองผ่ารอกเพื่อดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าเจ้ารอก DEUKIO AC ตัวนี้นะครับรอกที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ ราคาไม่ถึง300 บาทเนี่ย ข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับงวดที่แล้วเราดูแต่ภายนอกไปนะครับ คลิปนี้เราจะขอดูภายในบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการผ่าพิสูจน์กันเลยนะครับว่า ข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เราลองไปดูที่น้ำหนักเจ้าตัวรอกกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว AC เบอร์ 3,000 นะครับนะของเขาน่าจะมีเบอร์ ข้อมูลผมอาจจะจำได้ไม่ชัวร์แล้วนะครับ แต่น่าจะจำได้ว่าน่าจะมีตั้งแต่เบอร์ 2,000 จนถึงเบอร์ 7,000 นะครับ ของผมตัวนี้นะครับที่เอามารีวิวแล้วก็วันนี้เราจะเอามาผ่ารอกกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโมเดล AC 3000 นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูน้ำหนักตัวกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมใส่ตัว N ไปแล้วด้วยนะครับ ใส่เป็น N โหลด 12 ปอนด์นะครับนะ ตัวนี้ผมเอาไว้ใส่กับคัน 6 ฟุตนะครับ แล้วก็เอาไว้ไปตกปลาตามคลองนะครับ ตามแม่น้ำนะครับ ก็สนุกดีนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีล่าสุดผมเอาไปตก ปลากระพงมานะครับ ที่บ่อก็ใช้เป็น ตีทุ่นเกี่ยวเหยื่อสดนะครับ ก็เล่นได้นะกระพงโลนึงนี่สบายๆเลยนะครับ เบรกอะไรเขาก็ยังเอาอยู่นะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราไปดูกันที่น้ำหนักตัวกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าน้ำหนักตัวมันหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเปิด ที่ชั่งก่อนนะครับ น้ำหนักตัวออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่247 กรัมนะครับ เบอร์ 3,000 ก็ไม่หนักมากนะครับ จริงๆก็เหมาะเอาไปทั้งตีกับปลอมด้วยนะ ผมคิดว่านะ น้ำหนักค่าตัวเขาก็ไม่เยอะมากนะครับ อยู่ที่247 กรัมนะครับ อ่ะงั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มรื้อกันดูเลยดีกว่านะครับ ว่าภายในเจ้าตัวรอกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองถอดแขนดูก่อนนะครับนะ ลองถอดแขนดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ จุกนะครับ จุกมีตัวซีลปิดด้วยนะครับ ก็ดีนะครับของรอก AC นะครับเนี่ยเขาก็ทำมามีตัวซีลปิดกันฝุ่นด้วยนะครับ ตัวแขนสลับซ้ายขวาได้นะครับ แขนเป็นแบบนี้นะครับ knob ก็เป็น EVA นะครับ knob ยางนะ ตัวแขนเป็นตัว CNC นะครับ robot นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวแขนนะครับเป็น CNC robot นะครับ ตัวนี้ ตัวฝานะครับก็มีกิ๊กเสียงนะครับ มีกิ๊กเสียงกันตกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวผ้าเบรกกันก่อนดีกว่านะครับนะ ตัวนี้นะครับ DEUKIO AC นะครับเบอร์ 3000 นะครับ ผ้าเบรกกี่ชั้นนะครับ แล้วผ้าเบรกข้างในเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อดูกันเลย แกะตัวสปริงออกมาก่อนนะครับนี่ ความออกมาแล้วนะครับโล่งๆเลยนะครับ ตอนนี้ หมดแล้วนะครับ แปลกๆดีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ มันเป็นแผ่นเหล็กตัวกดนะครับ มันมีทั้งหมด3แผ่นนะครับ แต่ว่ามันมีตัวที่เป็นผ้าสักหลาดมันกลับมี2เองนะครับ จะเรียกว่ามันมี3ชุดก็ไม่รู้ว่าจะเรียกถูกเรียกผิดเรียกถูกหรือเปล่านะครับ เนี่ยจริงๆมันควรจะมีผ้าสักหลาดอีกตัวหนึ่งนะครับ จะได้เรียกว่าผ้าเบรก3ชั้นนะครับ แต่ว่านี่มันพอรื้อมามันมีอยู่แค่นี้เองครับ นะครับ มีแผ่นเหล็กตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีผ้าชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวแกนกลางนะครับ ที่เป็นแผ่นเหล็กตัวแกนกลางนะครับ แล้วก็มีผ้าอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วตัวท้ายเลยเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ไม่มีสักหลาดอีกแผ่นนะครับนะ แต่ว่าตัวนี้เข้าใจว่าถ้าใครเป็นมีความรู้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะหาตัวผ้าสักหลาดมาใส่ได้นะครับ น่าจะเพิ่มพลังเบรกของเจ้าตัวรอกตัวนี้ได้อีกอยู่ได้อีกนะครับ ตัวนี้ ที่ตัวรอกนะครับเขาเขียนว่า ball bearing นะครับนะ ตัวนี้น่าจะมีแค่ตัวเป็น1 ball bearing หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวกันกลับของเขาก็ไม่ใช่ตัวลูกปืนกันกลับนะครับ เป็นนกกระจอกสับนะครับ นกกระจอกสับนะ โอเคครับ ตัวนี้เป็นตัวเฟืองกรีดเสียงนะครับ ดึงออกมาเลยครับ แล้วก็ตรงนี้มีแหวนทองเหลืองอยู่นะครับ เดี๋ยวถอดแหวนทองเหลืองก่อนนะครับ โอ้ ข้างในหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอครับเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับนี่ ตรงนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นบูทนะครับนะ ไม่น่าใช่ลูกปืนหรอกนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้างในเป็นตัวบูทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันกลับนะครับ เป็นแบบนกกระจอกสับนะครับนะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าระบบปฏิบัติการมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเวลาเราเปิดเดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันจะมีเสียงดังกึกกักกึกกักนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะ มันจะไม่เหมือนลูกปืนกันกลับนะครับ ลูกปืนกันกลับมันจะไม่มีเดินถอยหลังได้นะครับ แต่ตัวนี้เวลาเราเปิดปิดตัวนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันจะดังกึกกักกึกกักนิดนึงนะครับ แต่ที่เห็นนะครับ รู้สึกว่าตัว นี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวแกนตัวนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นตัวเหล็กนะครับ อันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับนี่ดูติดเลยแม่เหล็กติดติ๋วเลยนะครับ อ๋อ นี่ครับ มันน่าจะมีลักษณะแบบนี้ครับ แค่นี้เองนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ปล่อยเดินหน้าอิสระถอยหลังได้นะครับ แต่พอเรา ปิดมาทางนี้นะครับ บิดมาทางนี้นะครับเนี่ยมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เหมือนรอกจะถอยหลังได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถถอยหลังได้ละก็น่าจะเดินน่าจะถอยหลังแล้วมาติดตัวแกนตัวนี้นะครับนี่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวแกะน็อตตรงนี้นะครับนี่3ตัวนะครับ1 2 3นะครับ4ด้วยนะครับน็อตตัวฝาปิดครอบด้านหลังตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ มีน็อตอยู่ตรงนี้อีก2ตัวนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ถอดออกซะเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ตอนนี้นะครับที่มองเห็นนะครับตรงนี้เป็นลูกปืนนะครับเนี่ย1ลูกนะครับ ที่เห็นนะครับ มีลูกปืนนะครับ1ลูกอยู่ตรงนี้ ตัวนี้นะครับเป็นนกกระจอกสับนะครับนี่ pinion gear นะครับเป็นทองเหลืองนะครับ นี่แล้วก็มีลูกปืนด้วยนะครับตัวหนึ่งนะครับ ชัดเจนนะครับว่าเป็นลูกปืนนะครับตอนนี้เราถอดน็อต ที่ยึดตัวฝาครอบตรงห้องเครื่องหลักออกหมดแล้วนะครับทีนี้เราจะไปเปิดดูข้างในแล้วนะครับว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะครับที่ฝานะครับนี่ที่เห็นนะครับตรงนี้ไม่ใช่ลูกปืนนะครับ ตรงนี้เป็นบูทนะครับเป็นบูทพลาสติกเลยนะครับนี่ออกมาแล้ว เป็นบูทพลาสติกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีความรู้หรือว่าเชี่ยวชาญนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นลูกปืนได้นะครับนะแต่ว่าตัวนี้ผมคงไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่านี้เป็นของเดิมๆเลยนะครับดิบๆเลยนะครับนี่ นี่เห็นนะครับเป็นตัว บูทเป็นพลาสติกนะครับตัวเฟืองหลักนะครับตัวนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบูทนะครับเนี่ยเห็นเลยนะครับเป็นบูทถ้าจะอัพเป็นลูกปืนนะผมว่าก็ทำได้นะครับตัวนี้นะครับ น่าจะเห็น2ที่แล้วครับนะน่าจะเห็น2ที่แล้วนะครับที่สามารถเปลี่ยนเป็นลูกปืนได้นะครับตัวนี้ หลักๆแล้วดูแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ดูปกติทั่วไปนะครับ มีตัวแกน เป็นเหล็กนะครับ แม่เหล็กนะครับดูติดแน่นอนนะครับ ข้างในก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเฟืองอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว body ก็เป็นตัวกาไฟนะครับ เป็นกาไฟนะครับ ตัวฝาตัวนี้นะครับตัวโครงตัวนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับหมดละหลักๆนะครับมีอยู่แค่นี้อ่ะ วันนี้รื้อดูกันแล้วนะครับเจ้ารอก DEUKIO AC นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับที่เห็นนะครับวันนี้เลยนะครับที่รื้อดูนะครับเนี่ยวันนี้ก็เห็นนะครับเนี่ยก็เป็นเจ้า1 ball bearing จริงๆนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยมีลูกปืนอยู่ตรงนี้นะครับลูกหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นลูกปืนนะครับดูติดเลยนะครับส่วนตัว pinion gear นะครับก็เป็นทองเหลืองนะครับปกติทั่วไปนะครับของรอกราคาหลักร้อยนะครับตรงนี้ ที่เห็นนะครับที่สามารถน่าจะสามารถเพิ่มลูกปืนได้นะครับตรงนี้นะครับน่าจะมีตรงนี้1ลูกแล้วนะครับนี่ ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรง ตัวฝาอีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะสามารถเพิ่มลูกปืนได้นะครับ เพราะว่าของที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้นะครับ มันเป็นตัวบูทพลาสติกนะครับ ก็น่าจะเพิ่มได้นะครับ แล้วก็น่าจะเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับเนี่ยตรงบูทตรง bell arm ของเขานะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเพิ่มเป็นลูกปืนได้นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับ ที่ดูประมาณนี้เลยนะครับรอก AC นะครับ AC DEUKIO นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลเบอร์ 3,000 นะครับรอกตัวนี้ราคาไม่ถึง 300 บาทนะ200 กว่าๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็คุ้มค่าต่อการใช้งานเลยครับ ผมว่าไปตกปลาก็มีผลงานนะครับ เนี่ย ก็ตกปลากระพงได้นะครับ ตกปลาแม่น้ำได้ตกปลาคลองได้สบายๆเลยครับ หรือว่าใครจะเอาไปสปิวหรือว่าจะเอาไปตีกับปลอม ผมว่ามันก็ได้น่าจะได้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับอัตราทด gear ratio ของเขาอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 นะครับ นะก็ไม่ใช่ว่ารอบที่เร็วมากนะครับ ก็เป็นรอบปกติทั่วไปนะครับ อ่ะวันนี้มีโอกาส ผ่าพิสูจน์เจ้ารอกตัว AC DEUKIO นะครับ ให้ทางพี่ๆนาๆดูกันนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปประมาณนี้แหละครับรีวิวอาจจะเป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทางพี่ๆนาๆนะครับ ก็เผื่อว่าใครซื้อมาแล้วนะครับ อยากจะลองเปลี่ยนลูกปืนหรือว่ามันฝืดหรือว่าอยากจะลองถอดมาล้างมาอะไรอย่างนี้นะครับนะก็อาศัยดูได้จากทางคลิปนี้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับทางพี่ๆนาๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ หรือว่าเผื่อใครกำลังจะตัดสินใจซื้อนะครับ หรือว่าอะไรยังไงนะครับ ราคารอกก็ไม่ได้แพงนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปที่ไว้ประกอบการพิจารณาของทางพี่ๆนาๆนะครับ ถ้าพี่ๆนาๆชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ แล้วผมก็ขอขอบคุณทุก Subscribe นะครับ ที่เข้ามากดติดตามมารับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทางพี่ๆนาๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าไงงั้นผมขอตัวลาพี่ๆนาๆไปก่อนเลยละกันนะครับ ไว้พบกัน EP หน้าครับ ถ้า EP หน้าผมมีไปท่องเที่ยวไปบ่อตกปลาที่ไหน หรือว่ามีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆเราค่อยกลับมาเจอกันครับ ถ้างั้นผมขอตัวลาพี่ๆนาๆไปก่อนเลยละกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ